แขนเลย แล้วพอคุณกลับมาทางนี้ก็ค่อยมานวดขาแล้วขึ้นแขนนะเข้าใจนะ เพราะว่าตะกี้เราจะทำขาก็ต้องเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา พอเราขาย เปิดประตูลมเสร็จคลายขาด้านนอก ไล่ขึ้นไล่ลงนะคะ ให้ครบสามรอบ อ่ะครบสามรอบเสร็จปุ๊บเราขึ้นมาด้านบนค่ะ จับชีพจร ใช้สองนิ้วแตะที่โคนอ่า โคนนิ้วโป้งเนี่ยจะมีชีพจรมันจะเต้นเนี่ยตึ๊ดตึ๊ด คุณรู้สึกไหมอ่ารู้สึกนะคะ แล้วให้ท้องแขนอ่าเอาส้นมือเรากดตรงท้องแขนเขาถ้าเรากดตรงนี้ ตรงนี้จะต้องหยุดเต้น แล้วมานับหนึ่งถึงยี่สิบ ค่อยปล่อย แต่ชีพจรขาขากับแขนน่ะแขนมันจะไม่ค่อยแรงหรอกแต่ถ้าขามันจะกดแล้วจะรู้สึกแรง อ่าแล้วให้นักเรียน แตะชีพจรเสร็จปุ๊บโกยบ่าค่ะมือล้วงเข้าไป ค่อยๆดึงนิ่มๆนะคะ เนี่ยไล่มา อ่าโกยไปกับสามรอบ เนี่ยล้วงเข้าไปจนถึงสะบักตรงเนี้ย ไปกับสามรอบนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วแขนด้านในมีสองเส้นนะคะแนวนิ้วก้อยกับแนวนิ้วกลางเวลานักเรียนกดให้ห่างจากสร้อยข้อมือสองนิ้วมือเรานะ เวลากดไปเนี่ย ถ้ากดถูกกดถูกเส้นเนี่ยนิ้วเขาก็จะงอเข้ามา เนี่ยนิ้วเขาจะงอเข้ามานะคะ
งอนี่ดีหรือว่า
งอดีถูกแต่ถ้าเขางอแล้วเหลือนิ้วนี้แปลว่าอะไร
เขาด่าเราอยู่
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 อ่าใช้นี่คว่ำมือนะคะกด ไล่ขึ้น เราก็ยกตัวไปก็ได้เนี่ย ข้อศอกไม่กดนะคะข้ามไปตรงแขนเนื้ออ่อนเนี่ยไม่ต้องลงแรงเยอะ บีบพอประมาณพอ กลับมาที่เดิมค่ะเส้นเดิม อ่าส่วนแนวนิ้วกลางให้หงายมือนี่คือหงายมือนะอ่าให้นักเรียนกดหงายมือ เอานิ้วชิดกันนิ้วอ่า ไม่ต้องไม่ต้องแรงมาก
สามจุดเหรอคะ
อ่าสามสี่จุดพอค่ะค่ะ
แขนสั้นก็สองใช่ไหม
อืมใช่
แขนยาวก็สี่ ปกติก็สาม
อ่านวดครบสองเส้นแล้วให้คลายจากต้นแขนอ่าหัวไหล่มาหาข้อมือค่ะ คลายขึ้นคลายลงนะคะ
ส่งให้ด้วยนะ
อ่าเสร็จเรียบร้อยแล้วแขนด้านในเหลือแขนด้านนอก แขนด้านนอกเนี่ยมีแนวนิ้วกลางเส้นเดียวมันจะวิ่งอย่างนี้นะคะวิ่งตรงกลางพอพอเลยข้อศอกปุ๊บมันจะเลี้ยวมาด้านข้างตรงนี้คือด้านข้างให้เรียนกดเนี่ยเอานิ้วโป้งกดมือมือเดียวก็ได้ อ่าแนวกลางไล่ขึ้นไปค่ะ เสร็จแล้วเอานิ้วโป้งอ้อมไปงัด เนี่ยกดงัดจนถึงแค่ฉีดยาพอนะเสร็จแล้วกดกลับ หรือจะใช้สี่นิ้วงัดอย่างนี้ก็ได้นะคะเนี่ย เนี่ย สี่นิ้วงัดอย่างเงี้ย แต่ถ้าสี่นิ้วก็จะง่ายหน่อยอ่าแล้วก็เอานิ้วโป้งกดกลับ เสร็จแล้วก็คลาย ในมีกี่เส้นคะแขนใน
สองเส้นค่ะ
มีเส้นอะไรคะ เส้นอะไร เส้นอะไรตะกี้เพิ่งบอกไปเอง
ไปแล้วเส้นชิดกระดูกเหรอ
อืมเส้นอะไรนิ้วอะไร
นิ้วก้อย
นิ้วก้อยกับ
นิ้วกลาง
อ่าแขนด้านในมีสองเส้นนิ้วก้อยกับนิ้วกลาง
กลาง
แขนด้านนอกมีกี่เส้น
หนึ่งเส้น
เส้นอะไรคะ
นิ้วกลางค่ะ
ถูกต้องมันจะวิ่งยังไงพี่ใบหยก
เราวิ่งขึ้นไปแล้วก็
ดมยาดมเชียว
เลี้ยว
หลังศอก
วิ่งมานี่แล้วก็เลี้ยวมาใต้นี้ค่ะ
ถูกต้องอ่าพอเรานวดแขนทั้งสองข้างสองเอ่อแดดในกับนอกเรียบร้อยแล้ววางไงอ่าหงายมือค่ะกดให้ทั่วฝ่ามือ เนี่ยเอานิ้วโป้งกด
พี่ซีดีเก็บความละเอียดเลยนะ
อ่าด้านข้าง
ส่งให้หนูด้วย
อ่ากดนะคะเป็นสามแนวแนวกลางข้างอ่ามาด้านนี้ อ่ากดเสียบเสร็จเรียบร้อยแล้วเอาก้อยเสียบ
เอาก้อยเสียบ
อ่าเอาก้อยเสียบรูดดึง
ก้อยเสียบคือนิ้วก้อยของ
ของของอาจารย์ไง
นี่ไง ก้อยเราเนี่ยเสียบ
ก้อยของก้อย
อ่ะฮะ
เห็นไหมสองนิ้วเอาก้อยเสียบสี่นิ้วไปอยู่ข้างหลังเอานิ้วโป้งทำงาน
อ่ะฮะ ดึง
อ่ารีดดึงมา ให้จำนะคะว่ามันมีมันจะทำทั้งหน้าทั้งหลังอ่าตอนนี้เราทำด้านนี้เสร็จแล้วตรงนี้ยังไม่ได้ทำถูกไหมคะ อ่าเราก็นวดหลังมือ เนี่ยนวดหลังมือนวดคลึงไปค่ะ เสร็จแล้วก็นวดง่ามนิ้ว ง่ามนิ้วทุกนิ้วนะ นวดไป เปลี่ยนมือได้อ่ามือนี้ไม่ถนัดแล้วก็มือนี้ เสร็จแล้วก็นวดนิ้วทุกนิ้วบนล่าง ด้านข้าง อ่าบนล่างเอาโต๊ดด้วยไหม
บนล่าง
นี่
อ่า
สอง
เดี๋ยวมานอนเดี๋ยวจะไปถ่ายด้วย
อ่าบนล่างนะคะ
นอนแค่หน่อย
นวดคลึงเนี่ย อ่าด้านข้างบนล่าง
คลึงทุกนิ้วคลึงทุกนิ้ว
ใช่เพราะว่าเดี๋ยว
ให้ป้าประโยคอะนอน
เออให้
แกจะได้
ไปหยอกนอนเด็กมันให้
แกจะ
อ่า
อาจารย์นวด
ได้นวดสลับ
เสร็จเรียบร้อยแล้วนะให้นักเรียน
เดี๋ยวจะไปถ่ายรูป
ดึงด้วยนวดเสร็จแล้วต้องดึง
ดึงก๊อก
เนี่ย
ก๊อกก๊อก
เออพยายามนวดแบบนี้ไม่ได้
ถ้ามันไม่ดังเราก็ใช้ปาก
ไม่ดังก็ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ตั้งศอกลูกค้าไว้อย่างนี้รีดไปค่ะ
ตั้งไว้อย่างนี้รีดไปค่ะ
เนี่ยรีดให้ทั่วฝ่ามือ
รีด ใช้นิ้วโป้ง
ใช่ใช้นิ้วโป้งค่ะรีดเสร็จแล้วรีดเป็นคู่ๆโป้งก้อย
ใช้นิ้วโป้งในการ โป้งก้อย
ชี้นาง
ง่าย
กลางโป้งอ่าทำสองเซตนะคะ โป้งก้อย ชี้นาง กลางอะไรพี่ประโยค
ก้อยค่ะ เออกลาง
กลางโป้งอ่าเสร็จเรียบร้อยแล้วประสานมือค่ะโป้งเรากับโป้งเขาต้องอยู่ฝั่งเดียวกันนะคะ หมุนข้อมือค่ะ หมุนไปสาม หมุนกลับสาม อ่าเสร็จแล้วกดลงงัดดึงรูดดึงมานะคะสี่นิ้วเราก็รูด กดรูดนิ้วเข้ามาที่วิวรูดแหวนเขานะ อ่าเสร็จเรียบร้อยให้นักเรียนเอามือเราเนี่ยจับศอกเขายกขึ้นวางไว้ข้างหู
อุ้ย อ่อนช้อยลำไทย
อ่าเสร็จแล้วให้มือในต้องจับศอกนะคะ ครูให้มือมือในจับศอกแล้วมือนอกเป็นคนทำงานถ้านักเรียนเอามือนอกจับมือในจะไปแหย่ใกล้ๆหน้าเขามันไม่ดีอ่ามือนอกทำงานกด นวดท้องแขน อ่านวดท้องแขนเสร็จอ่านวด แขนเล็กตรงนี้ด้วย ปุ๊บสามครั้ง เสร็จแล้วเปลี่ยนหันด้านข้างนะนะคะ ยังวางเหมือนเดิม อ่าเสร็จแล้วมือเราจับศอกมือนี้จับหน้าขา ยืดค่ะกด ยืดไป
ว้าว
อ่าอีกครั้งหนึ่งขยับขึ้นมายืด
ฟินเฟอร์
อืมเสร็จเรียบร้อย วางแขนเขาลงกดคลายเวลาจบแล้วเราก็กดคลาย
นี่คือใคร
โอ้ยาก ข้างบนก็ยาก
อืม
ข้างบนยากกว่าข้างล่าง
แขนง่ายนะเนี่ยนิดเดียวเอง
อืมเยอะมาก
อ่า
ไม่ไม่เราเราดูเรายังไม่ได้ปฏิบัติไงเราเนี่ยจะดู
เออยังไม่ได้ปฏิบัติโอเคจบอ่าจับคู่